มาวันนี้แรงนี่เฮามาแยกกำกินแบบง่ายๆให้กำเนาะแบบว่าบ่ต้องใหญ่ตีนใหญ่มืออันล่ำเหลือไอ้นี่กูเตี้ยนี่เคียงครัวมันนึงมันเออสปะสเปดเนาะวันนี้เฮาเอาแบบง่ายๆไปเลยมันก็คือแกงปลากระป๋องใส่งุ้นเส้นอันดับแรกเลยกับบ่ท่าเตรียมครัวเตรียมเคียงอย่างหลายนะก็จะมีพริกแดงหอมเตรียมหอมแดงสามอย่างเด้อมาตำซูนกันนะกันว่ามันเรียกแล้วก็กะปิตัวก้นไปสักเกิงจ้อนกำนั้นเฮาก็จะได้พริกเนี่ยพริกแกงมาแล้วเนาะง่ายๆก็มาได้พริกได้เคียงได้ครัวอย่างเรียบร้อยกับนี่ก็มาซอยต้นหอมผักจีเนาะต้นหอมเท่านี้ก็ใส่เนาะผมได้บ่มีไปเซาะแล้วมันบ่มีเนาะก็ใส่กับผักจีปอเนาะ <laughs> กันว่าเตรียมเคียงเตรียมครัวอย่างเสร็จหมดแล้วนะกับนี่เขาก็มาเตะปลาป๋องนี่อันแกงวันนี้เต้ผมจะใจสองกระป๋องวะละให้จะใส่หลายเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับเนอะบ่เป็นหยังเนาะมามาเริ่มเนี่ยเริ่มแปลงกันเลยเขาก็จะเอาพริกที่เขาตำไว้ตะกี้นะลงมาคั่วกับข่าจะไคร้แล้วก็หากผักป้อมครับเนอะคั่วไปสักจำลำแล้วนะก็เตรียมน้ำล้างโคกน้ำบ่ได้น้ำหยังก็ได้สักถ้วยสองถ้วยเนาะกำนั่นก็ท่าให้น้ำในหม้อขางมันเดือดเนาะกันว่ามันเดือดแล้วนะเขาก็เอาปลาป๋องเนาะตัวก้นลงไปเลยแล้วก็หมูเคียงปรุงกับตัวก้นลงไปแหมก็จะมีเกี๊ยวผงปรุงรสชูรสแล้วก็มะนาวสักกีบสองกีบใส่ไปเลยแว่นสองแว่นเนาะกำนั่นก็ลองจิลองจิ้มน้ำมันพอถ้ามันจับมันหยังแล้วนะเขาก็ใส่อย่างวุ้นเส้นนะวุ้นเส้นที่เขาเตรียมไว้ตัดไว้นี่แล้วก็สุดท้ายก่อนจะปิดแก๊สดับไฟกับผักที่เขาเตรียมไว้นี่นี่นี่อุ้ยไปเลยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นแต่ถ้าคนได้ใส่วุ้นเส้นหลายมันก็จะเป็นแกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเนาะแล้วแต่เขาจะใส่อย่างหลายแต่นั้นนะ <laughs> มากำลังกับเขาหนึ่งห้อนปอนลงในถ้วยฮั่นถ้าว่าเอาเข้าจี้น้ำบางเตี่ยเข้ามันจะในเนาะเขาอยากจะนี่เอาจ้อนตักขึ้นมาเอานี่พอเส้นวุ้นเส้นนี่ก่อนใส่เจลแววเหนียวนุ่มเหมาะคือลองแปลงพอครับเนอะแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น